นี่ไงครับเพื่อนๆยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ สมัยก่อนโอ้โหแบกขึ้นรถสูงๆอย่างนี้กว่าจะได้แต่ละรถโอ้โห อันนี้3รถแล้วนะครับเพิ่งบ่ายโมงกว่าๆเอง3รถแล้วนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็ 3-4 รถสบายๆนะครับทุกวันนี้โอ้โห อะไรจะไวอะไรจะง่ายขนาดนี้ ดูสิครับโอ้โห นี่แหละครับบ่าวตุ้ยพามา ชมวิธีการนะครับผม เก็บเกี่ยวมันถอนมันนะครับ ถอนมันกันนะครับ ยุคใหม่สมัยใหม่เปลี่ยนแปลง ดูนะครับฝีมือเขานะครับนั่นแน่ สุดยอดเลย เป็นยังไงรุ่นใหม่ สะดวกรวดเร็วคล่องแคล่ว แน่นอนจริงๆนะครับ มีแต่ฝีมือหนุ่มๆหนุ่มๆรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ นี่คนขับก็รูปหล่อนะครับทีมงานมีแต่ รูปหล่อนะครับผม หนุ่มรูปหล่อทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่หนุ่มๆเฟี้ยวๆเลย นะครับ5หนุ่ม6หนุ่ม นี่ การปล่อยผ้าโดยไม่ต้องใช้คนดึง สุดยอดนะครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อก่อนยุค 90 โอ้โห นะครับ ไม่มีมาใส่ผ้าแบบนี้นะครับพอเราฟันหัวมันเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่เข่งอีกโอ้ยหลายขั้นตอนนะครับเมื่อก่อนไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้สะดวกสบายมีผ้านะครับผ้ารอง นะครับเราฟันเหงามันนะครับฟันหัวมันใส่ผ้าแล้วก็ นะครับเอา ใส่รถหิ้วเอาเลยนะครับเมื่อก่อนโอ้โหใส่เข่งกว่าจะแบกขึ้นรถได้นะครับ นะฮะ เมื่อก่อนผมก็แบกขึ้นรถแบบนี้แหละนะครับแล้วฝนตกปล่อยๆเนาะ นะครับแล้วทีนี้รองเท้าเราก็เปื้อนนะครับเปื้อนโคลนนะครับฝนมันตกสะพานก็ลื่นนะครับได้ตกสะพานนะครับ ก็เลยได้เป็นกระดูกทับเส้นมาตั้งแต่นั้นเลยนะครับเริ่มเป็นมาเลย ทุกวันนี้ไม่ต้องอันตรายอย่างนั้นแล้วนะครับ โอ้โหสะดวกสบายเหลือเกินนะครับ บ่าวตุ้ยพามาชมนะครับ สวนเกษตรไร่มันสำปะหลังนะครับ สุดยอดไหม นะครับ ถุงหนึ่งถุงหนึ่งนี่ก็ประมาณ 2-3 เข่งสมัยก่อนเนาะ 2-3 เข่งประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้รถคันหนึ่งก็ เอาไว้ โกยหัวมันแถวบ้านโคราชเรียกจกมันนะครับ จกมันเสร็จแล้วคันหนึ่งก็คอยเอาไว้ยกนะครับยกมันขึ้นรถ นะครับใช้รถไถ2 คัน สะดวกสบายมากนะครับ สุดยอดเลย คนหนึ่งก็รอเรียงอยู่ข้างบนนะครับ ทีมงานหนุ่มรูปหล่อนะครับแห่งบุกโทกนะครับ สุดยอดเลยสะดวกสบายไหม ไหวไหมคุณป้า คุณป้าบอกว่าสู้ๆสุดยอดเลยนะครับคุณป้าเรา ไหวไหวไหวคุณป้าบอกนะครับสุดยอดเลย วันนี้ถ้ารถไม่ติดคิวก็แล้วนะเนาะ รถติดคิวก็เลยไม่มีรถใส่จ้อย ไม่งั้นก็เสร็จนะครับ วันนี้ เสร็จโดยที่ไม่ค่ำด้วยเนาะ แต่ว่าก็จำเป็นเพราะว่ารถติดคิว พอรถติดคิวก็เลยทำให้เราต้องกลับบ้านเร็วนะครับ ทั้งๆที่เวลายังไม่สมควรแก่การกลับบ้านแต่ก็ต้องกลับนะครับ เพราะว่ารถติดคิว ไม่มีรถที่จะใส่นะครับ วันนี้ก็ไปเอามา3คัน ติดคิวไปแล้ว2นะครับ อันนี้คันที่3นี่ก็เอาไปก็ไปติดคิวอีกเหมือนเดิมนะครับ รถละ 6-7 ตันนะครับ คันก่อนน่าจะถึง8ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อัดหนัก เพราะว่ารถต้องไปติดคิวครับ ก็เลยได้ใส่ไปเยอะหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้เนาะนะครับผม ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปเกษตรบ้านสวนนะครับผม เกษตรบ้านสวนนะครับ คลิปบ้านๆเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ